ทำไมต้องเลือก Trident Triumph 660น่ะเหรอ วันนี้มีคำตอบให้ค่ะ ตัวนี้นะเขาเป็นแบบว่าไฟกลมให้สวยๆนะคะ สไตล์ Neo Cafe เลย ที่สำคัญเนี่ยไมล์น้อยอยู่แค่หมื่นกว่าโลเท่านั้นเอง ตัวนี้เขาเป็นระบบเทคโนโลยีใหม่นะคะ ทันสมัยแล้วก็มีระบบ ABS ให้ด้วยนะ ไมล์น้อยไม่พอ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันสักนิดหนึ่งว่านุ่มแค่ไหนมา สามสูบก็แสบหูเหมือนกันนะเนี่ย คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าดีไซน์สวยเบาะนุ่มเหมือนแก้มคนเลย ชอบจริงนะ ตัวนี้ติดใจ ใครสนใจนะคะ คันนี้เปิดพาราอยู่ที่ 189 ใบเทาเท่านั้น เริ่มต้นฟรีดาวน์ให้นะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจเป็นรุ่นไหน หรือว่าอยากสอบถามเรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวรถก็สามารถทักมาได้ที่หน้าโปรไฟล์เลย รอบหน้ามีเป็นรุ่นไหนรอติดตามชมกันไปละ